ต่อมาของคุณเข่ง ใจแก้วอโศกตระกูลนะ ดิฉันพรรษานี้ได้ตั้งตบะ4ข้อแต่วันนี้จะยกมา1ข้อดียกมาทีละข้อ คือว่ามีผู้มาร่วมงานอยู่คนหนึ่งมีจริตตรงกันข้าม นะมีจริตตรงกันข้ามกับดิฉันค่ะ ดิฉันสายราคะจริตเพื่อนคนนี้สายโทสะจริต ต่างคนต่างก็ไม่ชอบจริตกันนะ มันคนละจริตอยู่แล้วมันก็ต้องมีความไม่ค่อยชอบกันอยู่บ้าง มีจริตตรงกันข้ามกัน นะราคะจริตคนหนึ่งโทสะ ต่างคนต่างก็ไม่ชอบจริตสำหรับดิฉันก็อยากให้เขาเปลี่ยนจริตเอา ดิฉันก็อยากให้เขาเปลี่ยนจริตให้อ่อนๆลงบ้างเขาก็ไม่เปลี่ยนสักที ดิฉันไม่รู้ตัวว่ากิเลสตัวอัตตามานะถือดีไปข่มเขา จังดีนะยังรู้ตัวไปข่มเขา เห็นเขาทีไรก็เกิดไม่ชอบจริตแข็งกระด้างอย่างนี้ ก็เกิดตะปูตรึงใจ เกิดตะปูตรึงใจขึ้นมา กับจิตดิฉันอย่างมาก ทำให้จิตดิฉันไม่โปร่งใส เห็นเขาทีไรก็เกิดอาการขึ้นมาไม่ชอบบ้างข่มเขาบ้าง อยู่ภายในจิตอ๋อดังดีนะยังรู้ตัวว่าข่มเขาอยู่ภายในจิตเท่านั้น ไม่ชอบเขาบ้างข่มเขาบ้างคนที่พวกเราเรียนธรรมะอย่างที่อาตมาพาทำเนี่ยดีจะรู้อาการทางจิตของเรามันเกิดแล้ว มันมีสติสัมปชัญญะ มีสัมปชัญญะรู้ทัน จิตเราเกิดแล้วอาการและเราก็มีพลังพอที่จะควบคุมพอที่จะกำหนดรู้เฮ้ยมันไม่ดีแล้วเป็นอกุศลจิตอกุศลเจตสิกแล้วเราก็ระงับมันมันก็ไม่ต่อ มีพลังก็ระงับได้ไม่มีพลังก็ระงับไม่ได้ออกไปมากออกไปน้อยก็แล้วแต่นะตัวใครตัวมัน นะ ตัวใครตัวมันเพราะงั้นต้องฝึกเอา นะ เกิดตะปูตึงใจขึ้นมากับจิตดิฉันอย่างมากทำให้จิตดิฉันไม่โปร่งใสเห็นเขาที่ไรก็เกิดกระด้าง ก็เกิดอาการขึ้นมาไม่ชอบบ้างข่มเขาบ้างอยู่ภายในจิต พรรษานี้ก็ได้ตั้งตบะขึ้นมาว่า พรรษานี้จะพยายามพูดคุยกับเขาให้ได้ พอวันเข้าพรรษาวันแรกว่าจะลองเรียกชื่อเขาไป2 ครั้ง ทั้งๆที่เขาก็อยู่ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆเรียกไป2 ครั้งเขาไม่หันหน้ามามองเลย เรียกชื่อเขาไปอยู่ใกล้ๆนะเรียกไป2 ครั้งเขาไม่หันหน้ามามองเลย ได้อ่านใจเราว่าเสียหน้าไหม เรียกชื่อเขานะเขาก็ไม่หันมาเสียหน้าไหมที่เรียกเขาแล้วเขาไม่มาตอบเขาไม่ตอบรับ ดิฉันก็บอกในใจว่าไม่เป็นไรหรอก ยังมีเวลาอีกตั้ง2 เดือนกว่า ผ่านไปได้1 ชั่วโมงดิฉันก็เดินไปขึ้นศาลาทานอาหารก็ได้เห็นเขายังนั่งอยู่ ดิฉันก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหาเขา ก่อนเดินไปก็มีจิตที่วิตกวิจารณ์ว่าเราจะล้างกิเลสจะต้องเอาจริงกับอัตตามานะของเรา พอเดินเข้าไปก็นั่งลง เขาก็นั่งอยู่ดิฉันก็พูดก่อนว่าที่ผ่านมานั้นนะพี่เข่งต้องขอโทษนะ ที่ไม่ชอบสิ่งที่ไม่ดีกับเธอ ที่ไม่ชอบสิ่งที่ไม่ดีกับเธอนั้นให้มันผ่านไปนะ สิ่งที่ไม่ชอบเอาไปบอกเขาทำไมล่ะตัวเองไม่ชอบสิ่งที่ไม่ดีเขา ก็ทำที่ใจเราสิ พี่เก่งต้องขอโทษนะที่ไม่ชอบก็บอกใจตัวเองแก่เขาสารภาพเหมือนกับปรงอาบัตินะเหมือนปรงอาบัติที่ ต้องขอโทษนะที่ไม่ชอบสิ่งที่ไม่ดีกับเธอนั้นให้มันผ่านไปนะนี่ก็ตกลงกันให้มันผ่านไปนะตัวเองบอกเขาตัวเองนั่นแหละให้ผ่าน ให้มันผ่านไปนะ ตั้งแต่วันนั้นเราได้ปรับความเข้าใจกัน เกือบเดือนแล้วเราสองคนเจอหน้ากันแล้วเจริญธรรมกันเหมือนไม่มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นโอ้เห็นไหม เหมือนไปปลงอาบัติไปบอกเขา อะไรไม่ดีขออภัยนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหมือนปลงอาบัตินะนี่เห็นไหมการปลงอาบัติจะดีอย่างนี้ทีนี้เกิดปลงอาบัติกับคนที่เขาก็ไม่ถือสาเห็นเขาว่าโอ้ดีคนนี้ ขอรับสิ่งที่ไม่ดีนั้นของตัวเองกับเขา เขาก็แล้วมันเกี่ยวตัวกับตัวเขาด้วยถ้าเขาไปยึดติดเป็นมานะว่าเขาชนะเขาก็เสียเขาก็จะได้ซวยแต่ถ้าเขาไม่ยึดติดว่าดีคนนี้รู้จักปลงอาบัติรู้จักอันนี้แล้วก็ต่างคนต่างแก้ไขปรับตัวก็จะดีนะนี่ก็ได้ นะถูกต้องนะทำดีแล้วนะ สุดท้ายนี้จะถามคำถามพ่อท่านสองข้อนะ หนึ่งจะถามพ่อท่านว่าปฏิบัติอย่างนี้ได้ประโยชน์และประโยชน์ท่านประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านนี่ตกคำว่าตน ได้ทั้งประโยชน์ และประโยชน์ท่านใช่ไหมคะใช่ได้ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านข้อสองดิฉันได้ลดตัวอัตตามานะถือดีเราต้องยอมก่อนใช่ไหมคะจริง ไม่ต้องรอให้คนอื่นยอมเราก่อนใช่ไหมคะใช่สำหรับคนที่คิดว่าควรทำ แต่สำหรับคนที่ไปยอมให้เขาก่อน แล้วเขาก็ยิ่งพยองเขาก็ยิ่งยิงเขาก็ยิ่งติดยึด ถือดีมานะใหญ่ ก็ไม่ควรไปเสริมให้เขากิเลสของเขายิ่งโตขึ้น นะก็เฉยๆซะ หรือว่าทำอะไรที่มีศิลปะ มากกว่านั้นได้ก็ทำ ซึ่งอาตมาทำอยู่บอกไม่ได้ถ้าบอกแล้วเดี๋ยวเขารู้ตัว นะไม่เผยไตไม่ได้เผยไตแล้วก็รู้ตัวมันก็ยิ่งซ้ำซ้อนเพราะงั้นต้องทำไปตามที่ไม่บอก นะ ให้คนอื่นเขาเรายอมเราก่อน เราไม่ต้องรอให้คนอื่นเขายอมเราก่อนใช่ไหมก็ใช่สำหรับคนที่เราเห็นแล้วว่าอันนี้เรายอมเขาก่อนนะดีจะใช้ได้แต่ถ้ารู้ว่าถ้าเรายอมเขาก่อนนะคนนี้ไม่ได้เราก็ยิ่งจะแย่ เราก็อันนี้ต้องยกไว้แต่ยังคนที่มานี่ตั้งใจจะมาแก้ไขอะไรในพวกเราในยอมเขาก่อนนะดี ถ้าเราไปยอมเขาแล้วเขาเกิดยังไงไงทีหลังบอกเอ้ยผิดนี่หว่า ไปยอมคนนี้คนนี้ตายยิ่งสวยเขายิ่ง พยองก็ยิ่งมานะอัตตาใหญ่ขึ้นมา เราก็ต้องรู้ว่าโอ้อย่างนี้ไม่ได้ต้องแก้ต้องเปลี่ยนนะก็ดูกัน นะเอาละจบหมด